วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ทำไมเอาเสื้อผ้าโมมาขายแล้วทำไมไปยุ่งกับเสื้อผ้าคนตายคุณแม่เขาจะคลีนบ้าน แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าที่ทำเนี่ยทำทำบุญให้โมไม่ได้หาแสงหรือหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองขายไปได้
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคิดอยู่จะขายกี่เดือนหมด
อืม
เพราะเสื้อผ้าโมมีเป็นพันตัวค่ะ งานเมืองไทยแอนนาบอกแล้วว่างานพิธีกรที่เป็นงานหลักแอนนาไม่รับแล้วแล้วก็แอนนาขอหยุดหน้าที่ในพิธีกรในเมืองไทยทั้งหมดคือไม่ทำแล้วเพราะว่า พูดตรงๆจากใจเลยเนาะไม่อยากอ่านข่าวโม เพราะว่าทุกครั้งที่อ่านอ่ะมันจี๊ดอยู่ในใจมันรู้สึกว่ามันเหมือนจี้ปมอ่ะ แล้วเราไม่สามารถไปบอกทางโปรดิวเซอร์ได้ว่าพี่วันนี้หนูไม่อ่านข่าวโมได้ไหมอ่ะหนูไม่อยากเจอทัวร์แล้วหนูไม่อยากมองว่าโดนหิวแสง คือเราไม่อยากทำอะไรแบบนั้นแล้วอย่างล่าสุดไปเอาเสื้อผ้าโมมาขายก็ทัวร์ลงอีก ก็คนก็บอกว่าทำไมเอาเสื้อผ้าโมมาขายแล้วทำไมไปยุ่งกับเสื้อผ้าคนตาย ต้องเล่าอย่างนี้นะคะว่าบ้านโมตอนนี้มีสองหลัง คือคุณแม่โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วแล้วคุณแม่เขาจะคลีนบ้าน แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าเขาไม่มีที่เก็บเสื้อผ้าเขาถามแอนนาว่าเสื้อผ้าทำยังไงดีแอนนาเอาไปเอาไปทำอะไรได้บ้างแอนนาก็เลยบอกว่าปกติเวลาโมอยู่เนี่ยโมเขาชอบเอาเสื้อผ้าไปขายแล้วก็เงินไปทำบุญเราก็เลยบอกว่างั้นเอาเงินไปทำบุญไหมแม่แม่บอกโอเค แต่เราเองเนี่ยเป็นคนเสนอเองนะบอกว่า ครึ่งหนึ่งก็ให้แม่เนาะอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยขออนุญาตไปทำบุญการกุศลไปช่วยน้องหมาน้องแมวเอาไปให้โบสถ์ ก็อย่างนี้จะดีกว่าซึ่งก็ตัดปัญหาตอนหลังเงินที่จะให้แม่เนี่ยแอนนาก็เป็นคนฟักออกเองให้แม่
นายก็ควักออกเอง
เพราะว่าจะได้ไม่มีดราม่าแล้วก็เงินในส่วนทำบุญก็คือใครซื้อมาเท่าไหร่ก็ทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์จบเบิร์ตมาช่วยคัดเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็วันที่คัดเสื้อผ้าอยู่แอนนาเบิร์ตแล้วก็แกงชั้นสองแล้วก็ก็อยู่กันหมดฮิปโปก็อยู่อ่ะฮิปโปมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
มาช่วยยืนยันหน่อย
เขาต้องเล่าต้องให้ฮิปโปเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่คัดเสื้อผ้าเนี่ยคือแบบตัวไหนที่สำคัญมากๆเนี่ยเขาจะเก็บไว้ตัวไหนที่เป็นแบบ
ตัวไหนที่ มันมีบางตัวที่มันมี story เราก็ไม่ได้ขาย
อ่ะฮิปโปเล่า
เอ่อ
เออ
บางบางตัวค่ะมันมี story เช่นแบบ ถ้าใครจำได้โมเคย ประกาศรางวัลมอบรางวัลน่ะมันก็จะมีชุดราตรีที่เขาใส่ตั้งแต่ปีสี่เก้า peak สุดคือไปเจอเขาเก็บอัลบั้ม เบญจาคีตาความรักอะ
เก็บไว้
และห่อแบบดีมากเขาเก็บทุกอย่างผลงานเขาอะคนไหนเจอนักข่าวมีข่าวเขาเก็บไว้หมดเลยนะ
คือจะบอกว่า
อืม
ที่ทำเนี่ยทำทำบุญให้โมไม่ได้หาแสงหรือหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเพราะว่าอยู่เฉยๆก็ได้
อืม ถูกอันเนี้ยแจ้งพี่ๆสื่อมวลชนเลยก็ได้เนาะแล้วก็ประชาชนที่ดูอยู่อะนะคะ รายได้ที่เราทำอะค่ะเราทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจากสมมติวันเนี้ยขายได้สองหมื่นหนึ่งหมื่นพี่แอนนาจะออกเงินส่วนตัวให้คุณแม่เพื่อไปซ่อมบ้านต่างๆอันนี้อธิบายให้เข้าใจตรงกัน
ค่ะ ใช่
ยังค่ะ
อ๋อขายไปได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
<laughs>
อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคิดอยู่จะขายกี่เดือนหมด
อืม
เพราะเสื้อผ้าโมมีเป็นพันตัวค่ะ
อ่าทางทางทางเรื่องงานวงการนะคะน่าจะเขาน่าจะดีลกับทางพี่เอหรืออะไรเนี่ยเนี่ยไม่ทราบ่ได้แต่แค่ว่าถ้าเขามีปัญหาอะไรเนี่ยเขาจะโทรมาหาเพื่อนโทรหาในกลุ่มว่าเฮ้ยเธอดีไหมแอนนาโอตรงนี้โอเคหรือเปล่า
ใช ทุกวันนี้จะบอกว่าเบิร์ดเองยังไม่ move on นะอาทิตย์ที่อาทิตย์ก่อนหน้าที่นางจะบินไปบินไป ที่
อืม
อเมริกาที่เดินแบบที่ปารีส
เดินแบบอะค่ะ เบิร์ดยังบอกเลยว่าเบิร์ดมีอาการแบบเหมือนแบบบางทีอยากคิดสั้นอะไม่อยากอยู่บนโลกอะไรยังบอกเลยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดต้อง move on แล้วก็ใช้วิธีแบบเรานะอะไรที่มันทำจี้จุดจี้จี้ใจอะอ่านเสพข่าวเราเข้าใจนะเราก็เป็นเพราะว่าเรานั่งอ่านข่าวโมทุกวันเราเราจิตตก
อืม
เบิร์ดต้อง move on แล้วก็แบ่งเวลามาทำประโยชน์ให้โมบ้างในบางครั้ง
อืมอืมหรือบางทีมาหาพวกเราก็ได้แต่แต่แต่ยังโชคดีค่ะที่เขายังมีแมวที่ยังยั่งคอยฮิวใจเขาอยู่
ใช
แล้วอย่างแก๊งเพื่อนๆเรา move on กับโมหรือข่าวโมหรือยัง
อ่าถามว่า move on ตอนนี้คงยังไม่ใช่จะ move on แต่แค่ว่า
เรื่อง move on ยัง move ไม่ไหวหรอกมันมันมันยังติดตามมันตลอด
ใช่ แต่แต่แค่เราเราเราดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้นแล้วกันแต่ไม่ได้แบบอู้หูฮิวเหมือนเมื่อเมื่อสองสามเดือนที่แล้วอันนี้ยังดีขึ้นเราต้องทำงานตามปกติ
ใช่ จะบอกว่าเราขอบคุณทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นลุงอาจหรือว่าเป็นสสเต้หรือใครก็ตามที่เคยเข้ามาช่วยเราขอบคุณทุกคนเพราะว่าทุกคนเสียสละเราอยากจะบอกว่าทุกคนต้องเจอกับดราม่าไม่ว่าจะหิวแสงบ้างมาผลประโยชน์บ้างคือทุกคนโดนแบบที่เราโดนน่ะ
ทุกคน
จะบอกว่าอยากบอกประชาชนทางบ้านทุกคนเลยว่า คือการที่ใครก็ตามมาช่วยคดีโมอ่ะเราเปิดใจก่อนอย่าเพิ่งไปวีนไปด่าเขาเพราะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้คนเขาท้อแล้วก็ หายกันไปหมด
ใช่นั่นแหละ